แดด ภัยร้ายรุนแรงที่เกิดขึ้นกับผิวหน้า โดยเฉพาะในประเทศไทยที่ไม่ว่าฤดูไหนๆ ก็เป็นตัวการสำคัญที่ทำร้ายผิวของเราได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระจุดด่างดำ ความหมองคล้ำ ผิวหยาบกร้าน เหี่ยวย่น จากการที่ผิวถูกทำลายด้วยรังสี UV จากแสงอาทิตย์ ซึ่งเป็นต้นเหตุสำคัญที่ทำให้ผิวเกิดปัญหาต่างๆ จนเสื่อมสภาพลงในที่สุด โชคดีที่ธรรมชาติได้รังสรรค์พืชมหัศจรรย์ที่เรียกว่า กุหลาบหินคืนชีพ ต้นไม้อมตะแห่งผืนป่าจากประเทศโมร็อกโก ที่ยังคงสามารถเบ่งบานและงดงาม แม้จะอยู่ในดินแดนที่แห้งแล้งหรือร้อนจัด และสิ่งมหัศจรรย์นี้เองจึงเกิดเป็นนวัตกรรมครีมกันแดดที่ผสานคุณค่าส่วนผสมจากธรรมชาติ อ่อนโยน ตรงเข้าปกป้องผิวจากแสงอาทิตย์ Icon Face Universal Sunscreen SPF 50+ PA 4+ ด้วยสารสกัดนวัตกรรมจากรางวัล Best Ingredient Award 2019 Moroccan Rock Rose ที่มีคุณสมบัติพิเศษในการปกป้องผิวจากการถูกทำร้ายในทุกสภาพแสง ผสานพลังน้ำแร่บริสุทธิ์จากธารน้ำแข็งแห่งเทือกเขาแอลป์ที่ช่วยปลอบประโลม พร้อมกับเก็บความชุ่มชื้นให้ผิวได้ยาวนานถึง 24 ชั่วโมง ด้วยนวัตกรรมการจำลองโครงสร้างครีมกันแดดแบบพิเศษ Lamella Liquid Crystal สร้างชั้นฟิล์มบางเบาที่สามารถเป็นเกราะปกป้องผิวได้อย่างดีเยี่ยม เปรียบเสมือนเป็นผิวหนังชั้นที่สองที่ปกป้องผิวจริงของเราจากมลภาวะและแสงในช่วงความยาวคลื่นต่างๆ ที่เป็นอันตรายต่อผิวหนังของคนเรา ให้เนื้อสัมผัสบางเบาที่ทำให้ผิวหายใจได้ เกลี่ยง่าย ซึมไว ไม่เหนียวเหนอะหนะ พร้อมสูตรพิเศษควบคุมความมันกันน้ำได้ ไม่อุดตันไม่เป็นคราบซึมซาบเร็ว ทั้งหมดนั้นจึงเป็นที่มาของการรังสรรค์ผลิตภัณฑ์ Icon Face Universal Sunscreen SPF 50+ PA 4+ ที่ปกป้องครอบคลุมถึง 5 ปัจจัยทำร้ายผิว พลังป้องกันแดดที่ตอบโจทย์ทุกการใช้ชีวิตไร้ขีดจำกัด ไม่ว่าแดดจะแรงแค่ไหนก็ไม่ใช่ปัญหา Icon Face Universal Sunscreen SPF 50+ PA 4+ Icon Face เพราะทุกคนมีหน้าที่ต้องดูแล
You. If you wanna be in my way, 'cause of me, the stars were shining to me away, whispering, I want you to know you're my world. Every time I'm crazy, it's because of you. If you're looking right at me because of love, to me it's a pretty wonderland. Do not make me make.